คนไข้เนี่ยตอนมานี่ก็คือไม่สามารถเดินได้เลยนั่งรถเข็นเข้ามาเราทำการผ่าตัดเข่าทั้งสองข้างนะครับในครั้งเดียวกันนะครับเข่าแต่ละคนเนี่ยถึงจะบอกว่าเข่าเสื่อมเหมือนกันไม่ได้แปลว่าเราผ่าตัดได้เหมือนกันทุกคน
ไม่ได้แปลว่าเราผ่าตัดได้เหมือนกันทุกคน
ต้องมีการดัดแปลงทำให้เป็นเฉพาะตัวของคนคนนั้นคนไข้จะเข้าใจว่าหมอกระดูกเนี่ยรักษาด้วยการผ่าตัดซ่อมกระดูกหักอย่างเดียวซึ่งจริงๆเรามีวิธีการรักษาหลายอย่างที่ไม่ต้องมุ่งไปที่การผ่าตัดอย่างเดียว สวัสดีครับผมนายแพทย์ชยุตม์ ไชยเพิ่มครับชื่อเล่นหมอป้องนะครับเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมกระดูกและข้อหรือว่าออร์โธปิดิกส์นะครับเชี่ยวชาญเฉพาะด้านในเรื่องของข้อเข่าและข้อสะโพกเทียมครับ จริงๆก็ตั้งแต่สมัยตอนเรียนม.ปลายแล้วครับว่าสนใจในด้านวิทยาศาสตร์เรื่องของร่างกายมนุษย์การเป็นหมอเนี่ยก็เหมือนเป็นการตอบโจทย์ของการประยุกต์ใช้ในการความรู้ของเราในด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยมารักษาคนก็ทำให้รู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์กับชีวิตมากที่สุดครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือผมชอบคุยกับคนการที่เราเป็นเจ้าของไข้เองเนี่ยเป็นศัลยแพทย์เนี่ยก็คือได้คุยกับคนไข้ส่วนใหญ่โรคทางกระดูกและข้อเนี่ยหลังจากที่ผ่าตัดเนี่ยถ้าผ่าตัดได้ค่อนข้างดีเนี่ยจะเห็นผลสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนะครับคือ 2-3 วันคนไข้สามารถเดินได้ขยับตัวได้ไม่ต้องรอนานกว่าที่จะเห็นความสำเร็จดังนั้นเนี่ยถ้าการที่ทำอะไรแล้วมันรู้สึกว่ามันสำเร็จเนี่ยทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็อยากทำงานต่อไปได้เรื่อยๆนะครับก็เลยชอบทางนี้ คือรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่ทำแล้วมันรู้สึกว่ามีความสุขการเป็นหมอเนี่ยเหมือนว่าถ้าเกิดเราทำสำเร็จเนี่ยเราเปลี่ยนชีวิตคนให้มันดีขึ้นได้เราได้รับคำขอบคุณจากคนไข้อะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เราแบบถ้าทำสำเร็จเนี่ยนอกจากจะมีรายได้แล้วเราก็ยังมีความสุขด้วยอะไรเงี้ยครับ ภาระหน้าที่ของหมอศัลยแพทย์กระดูกและข้อนะครับก็มีตั้งแต่การวินิจฉัยคนไข้นะครับแล้วก็รักษาคนไข้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกและข้อนะครับซึ่งไม่ได้มีแค่กระดูกหักอย่างเดียวจะมีทั้งเรื่องข้อเสื่อมเรื่องเอ็นอักเสบการบาดเจ็บทางกีฬาปวดหลังหมอนรองกระดูกเคลื่อนอะไรอย่างนี้ก็ด้วยนอกจากการวินิจฉัยแล้วเนี่ยก็เป็นการวางแผนการรักษานะครับนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องใหญ่ก็คือการผ่าตัดซึ่งก็จะแบ่งตามสาขาที่เฉพาะทางลงไปอีกทีนึงว่าเป็นการผ่าตัดอะไรนะครับ ความท้าทายของการทำงานสาขานี้นะครับอย่างแรกก็คือการผ่าตัดทุกเคสของทุกคนเนี่ยไม่เหมือนกันไม่สามารถทำเหมือนกันได้เข่าแต่ละคนเนี่ยถึงจะบอกว่าเข่าเสื่อมเหมือนกันไม่ได้แปลว่าเราผ่าตัดได้เหมือนกันทุกคนต้องมีการดัดแปลงทำให้เป็นเฉพาะตัวของคนคนนั้นเหมือนการตัดเสื้อผ้าที่มันเข้ารูปการผ่าตัดของกระดูกและข้อเนี่ยเป็นศาสตร์ที่ยังไม่หยุดนิ่งนะครับยังมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาเช่นพวกหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดดังนั้นเนี่ยต้องมีการอัปเดตความรู้ตลอดเวลา สิ่งที่ยากที่สุดของการเป็นหมอด้านนี้แหละครับก็ทำให้ได้ตามความคาดหวังของคนไข้บางคนก็จะคาดหวังค่อนข้างสูงเช่นสมมติเป็นนักกีฬาต้องการกลับไปแข่งได้ภายในประมาณสัปดาห์เดียวอย่างเงี้ยเราก็ต้องพยายามทำอะไรก็ได้ให้เขาสามารถกลับไปทำได้ตอบโจทย์ความต้องการของเขาได้มากที่สุดซึ่งบางอย่างเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากเหมือนกันครับ
แล้วมันเร่งให้หายได้อะ
ไม่มันจึงไม่ได้หรอกครับแต่ว่าเหมือนว่าทางหมอเองพยายามคิดวิธีการผ่าตัดอะไรที่มันจะทำให้กลับไปได้เร็วที่สุดอะซึ่งบางทีมันก็ยังไม่ได้แต่ว่าอันนี้เป็นหนึ่งในอันที่มันพุชให้เราแบบไปได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ ในเคสที่มีความซับซ้อนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเคสที่มีการผ่าตัดมากกว่า1ครั้ง โดยทั่วไปในการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมหรือข้อสะโพกเทียมเนี่ยเราอยากให้คนไข้ใช้ไปได้ตลอดชีวิต แต่บางทีก็จะมีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เช่นมีคนไข้ที่ไปล้มแล้วก็กระดูกหักซ้ำซึ่งไปหักใกล้ๆกับเหล็กที่เราใส่เข้าไป ดังนั้นเนี่ยจะต้องแก้ใหม่หมดเลยนะครับ ก็คือนอกจากจะต้องยึดกระดูกอันนั้นให้มันติดกันได้รูปร่างที่ถูกต้องแล้วเนี่ยยังต้องแก้ไขตัวข้อเทียมให้สามารถกลับมาลงน้ำหนักได้รับน้ำหนักได้เหมือนเดิม ซึ่งก็จะเป็นการผ่าตัดที่ซับซ้อนมากขึ้น ใช้เวลานานมากขึ้นครับ ก็มีเคสหนึ่งที่ยากมากก็คือเป็นคนไข้คนหนึ่งที่ขาโก่งมากๆนะครับแล้วก็มีการสูญเสียกระดูกบริเวณหน้าแข้งเนี่ยไปเยอะมาก คนไข้เนี่ยตอนมาเนี่ยก็คือไม่สามารถเดินได้เลยนั่งรถเข็นเข้ามา เราทำการผ่าตัดเข่าทั้งสองข้างนะครับในครั้งเดียวกันนะครับใช้อุปกรณ์พิเศษหลายอย่างก็สามารถผ่าตัดคนไข้เนี่ยให้กลับมาเดินได้ภายในประมาณ 2-3 วันหลังผ่าตัด อีกเคสหนึ่งนะครับก็คือมีคนไข้คนหนึ่งที่มีปัญหาโรคประจำตัวหลายอย่าง เช่นมีการใส่เครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหัวใจ มีการฟอกไตเงี้ยทำให้การผ่าตัดเนี่ยมันค่อนข้างยากคนไข้เข่าเสื่อมมาก ก็เลยได้ใช้การให้ยาแก้ปวด แล้วก็การฉีดน้ำหล่อลื่นในข้อเข่าเนี่ยช่วยบรรเทาอาการได้ทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกดีขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดนะครับ เรื่องที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับหมอกระดูกและข้อนะครับก็คือกระดูกในร่างกายเราเนี่ยมี206ชิ้นนะครับแต่ว่าคนไข้เนี่ยจะเข้าใจว่าทุกชิ้นเนี่ยเป็นของหมอกระดูกหมดเลยซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับเช่นบางคนเนี่ยมาถามว่าแบบปวดกรามทำยังไงดีครับหมอซึ่งอันนี้ไม่ใช่อันนี้ของหมอฟันบางคนปวดซี่โครงกระแทกอะไรเงี้ยครับก็มาหาหมอกระดูกซึ่งจริงๆอันนี้ไม่ใช่จะเป็นของหมอศัลยกรรมทางทรวงอกหัวใจปอดมากกว่าอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของที่บอกว่าคนไข้จะเข้าใจว่าหมอกระดูกเนี่ยรักษาด้วยการผ่าตัดซ่อมกระดูกหักอย่างเดียวซึ่งจริงๆเรามีวิธีการรักษาหลายอย่างที่ไม่ต้องมุ่งไปที่การผ่าตัดอย่างเดียวเช่นการฉีดยาหรือว่าการใช้เครื่องอัลตราซาวด์บางอย่างช่วยก็มี การเป็นหมอกระดูกเนี่ยเราคืนการเคลื่อนไหวให้กับคนไข้จากคนไข้ที่เช่นขาโก่งเข่าเสื่อมนั่งรถเข็นมาหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จเพียงแค่วัน2วันคนไข้เนี่ยหายปวดลุกขึ้นมาเดินได้แล้วรู้สึกว่าเขาเนี่ย happy นะครับเราก็มีความสุขไปด้วยว่าเราทำสำเร็จแล้วประมาณนั้นครับ งานอดิเรกก็ทั่วไปเหมือนคนปกตินะครับก็คือเช่นไปเที่ยวอะไรเงี้ยฟังเพลงนะครับเล่นเกมโดยเฉพาะการเล่นเกมเนี่ยมันจริงๆมันใกล้เคียงกับการผ่าตัดมากก็คือเหมือนการควบคุมการใช้ความแม่นยำการตัดสินใจอะไรเงี้ยครับก็คือการรักษาที่ดีที่สุดที่เราเองทำได้ก็คือเรื่องของการป้องกันโดยเฉพาะข้อเข่าหรือข้อสะโพกที่เราใช้ในการรับน้ำหนักตัวเราตลอดเวลาถ้าเราเนี่ยลดน้ำหนักลงได้ร่างกายแข็งแรงออกกำลังกายสม่ำเสมอเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เราข้อเสื่อมเร็วได้แต่ถ้าเกิดไม่ทันแล้วเริ่มมีอาการปวดติดข้อเข่าเสื่อมอะไรเงี้ยก็มาปรึกษากันได้ครับผม